ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อ เพื่อนแท้ครอบครัวที่คุณรอคอย ใครบางคนนะคะที่เป็นเหมือนกับมิตรภาพเพื่อนแท้และครอบครัวของคุณไม่ว่าเขาคนนั้นจะเข้ามาเป็นครอบครัวจริงๆ หรือว่าเป็นเหมือนกับกึ่ง partner กึ่งครอบครัวที่มาช่วยเหลือเกื้อหนุนหรือว่าดูแลกันและกันนะคะ เหมือนพลังงาน random นี้เนี่ยมันกำลังมีบางอย่างนะคะที่คุณรอคอยกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งสิ่งนั้นนะคะอาจจะเป็นคนเก่าๆ คนที่คุณรอคอยคนในอดีตชาติหรือใครสักคนที่ห่างหายกันไป และกำลังคิดถึงหรือว่ารอคอยกันและกันนะคะ มันมีบางอย่างที่คุณอาจจะเคยจบกับใครหรือว่าเคยห่างหายกับใครและคนคนนั้นยังอยู่ในใจของคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือเป็นเพื่อนในวัยเด็กเป็นมิตรภาพน่ารักน่ารักที่เคยมีให้แก่กันและตอนนี้มันเหมือนแยกกันไปเติบโตอะค่ะ และเมื่อได้รับการเยียวยาและเข้มแข็งเติบโตมากขึ้นแล้ว มันจึงมีการกลับมานะคะ การกลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ในอดีตที่คุณเคยมีให้แก่กัน มันมีบางอย่างที่คุณจะได้รับ partner เพื่อนทางจิตวิญญาณและคนที่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางในชีวิตของคุณ ซึ่งพลังงานเนี่ยเป็นได้ทั้งเพื่อนที่เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน แล้วก็แฟนหรือครอบครัวที่เป็นเหมือนเพื่อน ซึ่งพลังงานนี้ค่ะมันเกิดจากการ manifest พลังงานของคุณและความมุ่งมั่นชัดเจนมั่นคงแน่วแน่ บางคนที่มีความรู้สึกเหมือน คุณอธิษฐานขอใครสักคนไว้อะค่ะ ให้คุณตั้งจิตให้แน่วแน่นะคะ เพราะมันจะส่งผลได้ดีมากๆในช่วงที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ มันจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณอธิษฐานและคนที่คุณหมายปองหรือปรารถนาค่ะ เขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นเมื่อเขาพร้อมที่จะอยู่กับคุณ มันมีบางอย่างที่เหมือนเป็นคนเก่า เป็นพลังงานของคนที่เจอกันแล้วและแยกกันไปเติบโตและกำลังจะ อยู่ในจุดที่ดีสำหรับตัวเอง และกำลังจะกลับเข้ามาเจอกันอีกครั้ง และพลังงานของคุณทั้งสองคนเหมือนเชื่อมโยงกันอยู่และช่วยเยียวยาซึ่งกันและกัน มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนแม้จะห่างไกลแต่ใจไม่เคยห่าง และคุณเข้าถึงความรู้สึกของอีกฝ่าย คุณเข้าใจและคุณช่วยเหลือเยียวยาซึ่งกันและกันมาก่อนหน้านี้ หรือมันมีกำลังใจบางอย่าง ที่เมื่อเจอกันอีกครั้งอะค่ะ คุณจะรู้สึกเหมือน ชีวิตที่ผ่านมาความเจ็บปวดที่ผ่านมาของชีวิตคุณในช่วงที่ห่างกันไปหรือตลอดทั้งชีวิตมันได้รับการเยียวยา และมันกลายเป็นความสุข กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองจาก คนเก่าไปสู่คนใหม่อย่างแท้จริง และมันจะมีแต่ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของหงส์ หงส์เป็นความสง่างาม หงส์เป็นความ สูงส่ง หงส์เป็นความขาวสะอาด และมันคือสิ่งที่คุณกำลังจะเป็นเมื่ออยู่ในเส้นทางของ partner คนนี้ ของเพื่อนคนนี้ และพลังงานของไพ่เด็ก เรารู้สึกว่ามันมีเรื่องของลูกๆ หรือว่าคนที่มาเป็นครอบครัวในแบบของลูกๆหลานๆด้วยนะคะ พลังงานบางคน เกี่ยวข้องกับเด็กที่เข้ามาอยู่กับตัวเอง เป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งมาในรูปแบบที่คุณรับอุปการะก็ได้ หรือว่ามาจากคนอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกของคุณเสมอไป แต่เขาจะทำให้คุณมีความกล้าหาญหนักแน่นมั่นคง และเขาช่วยเหลือเยียวยาคุณ ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าคุณมีเพื่อนร่วมทางของชีวิตแล้ว คุณได้ค้นพบสิ่งสวยงามที่นำทางคุณในช่วงเวลาหลังจากนี้ และมันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีไพ่แรกคือไพ่7ดาบ ซึ่งบอกว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมามันยังไม่พร้อมไม่บริสุทธิ์เพียงพอ มันจึงห่างหายกันไปค่ะ และทำได้แค่รอคอย เพราะแฮงแมนไม่สามารถที่จะเข้าไป action หรือทำอะไรได้ ในจังหวะเวลาที่มันถึงเวลาจริงๆอะค่ะ ความบริสุทธิ์นั้นจึงนำพาพวกคุณกลับมาเจอกัน และพลังงานนะคะ เป็นได้ทั้งความเป็น เนื้อคู่ ความเป็น พ่อแม่ลูก ความเป็น partner ที่เป็นเพื่อนที่มาร่วมใช้ชีวิตเป็นครอบครัวด้วยกัน อาจจะเป็นในเรื่องของ LGBT ด้วยก็ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ได้แต่งงานกันแต่เลือกอยู่ด้วยกันแบบ partner มันจะเป็นลักษณะที่เหมือนเขาเกื้อหนุนและ เป็นคนที่ healing และดีต่อใจอ่ะ มันนำพาความสุขมาให้แก่กันและกัน และพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ เขาเป็นเพื่อนอะ เราไม่รู้ว่ายังไงนะ คุณอาจจะได้แฟนที่เหมือนเพื่อน หรือได้เพื่อนที่เหมือนคนที่จะมาเป็นแฟนหรือเป็นครอบครัว อะไรแบบนั้นนะคะ มันเป็นลักษณะก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่อย่างเงี้ย และหลายๆครั้งอะค่ะ การที่คุณเปิดใจหรือว่าเรียนรู้จักการไปเข้าสังคมหรือลองเปิดใจในสิ่งที่คุณมีความสัมพันธ์ที่มันกึ่งๆ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรระหว่างเพื่อนกับแฟนหรือจะเป็นคนรักก็ไม่ใช่ จะเป็นเพศที่ตัวเองชอบก็ไม่เชิง แต่คุณรู้สึกผูกพันกับเขา การเปิดใจเปิดโอกาสและลองขยายมุมมองในสังคมที่คุณมีหรือการเรียนรู้ชีวิตก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะทำให้คุณได้รับโอกาสในการมี partner ที่ดีคนหนึ่ง ที่จะทำให้ชีวิตของคุณน่ะเหมือนกับ เปลี่ยนไปอะ เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างแน่นอนค่ะ และแม้บางครั้งเขาไม่ได้มาในรูปแบบที่คุณคิดไว้ แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถ้าคุณลอง create ดูหรือว่าเปิดใจดู มันจะเห็นว่ามันไม่จำเป็นต้องอยู่ในนิยามที่โลกนี้บอกก็ได้นะ มันเป็นความรักที่มีแค่นิยามของเราสองคนก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่ความรักที่จะเป็นแฟน หรือจะเป็นสามีภรรยาหรือจะมาเป็นเพื่อน แต่มันเป็นความรักเฉยๆที่มันไร้นิยามไร้เงื่อนไข และมันเหมือนกับมีการเฟิร์สการจีบนะคะ สำหรับบางคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วเพิ่งมาจีบกันช่วงนี้ เหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าเป็นคนที่ใช่ หรือเพิ่งได้รับความรู้สึกบางอย่างที่ กล้าที่จะเปิดใจตัวเองออกมา และขอให้คุณไว้วางใจแผนการในชีวิตหรือเส้นทางชีวิตหลังจากนี้นะคะ มันจะไม่เลวร้ายหรือไม่ต้องรอคอยอีกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะหน้าไพ่เริ่มต้นดูเหมือนเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยแฮปปี้ในช่วงแรก แล้วมันมักจะมีอะไรที่ทำให้คุณ ต้องรอคอยกันและกัน คุณต้องหลีกเลี่ยงกันและกัน และคุณจำเป็นจะต้องไปทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเดิม หรือเยียวยาบางอย่าง เพื่อให้เป็นคนที่ดีขึ้น คนที่เข้มแข็งหนักแน่นและมั่นคงมากขึ้น จากเด็กเหรียญให้กลายเป็น10เหรียญในที่สุดนะคะ คุณจึงจะสามารถมาเจอกับเขาคนนี้ หรือกลับมาเจอกันอีกครั้งได้ และมันจะเป็นช่วงที่จักระของคุณเปิด ในเรื่องของความสมดุลพลังงานจักระได้ดีมากๆอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีความเชื่อมโยงของจักระของพลังงานของทวินเฟลมหรือ ความรู้สึกดึงดูดบางอย่างที่ให้ปรีชาญาณแก่กันและกันในการอยู่ร่วมกัน มันเป็นสิ่งที่คุณนำแสงสว่างกลับคืนสู่กันและกันอีกครั้ง และ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์บางอย่างให้กับชีวิตของคุณหรือโลกใบนี้ และมันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางในชีวิตคุณหลังจากนี้ที่ต้องมีเขาหรือมีกันและกันอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นนิยามที่คนอื่นทั่วไปเขาเป็นกันนะคะสำหรับหลายๆคู่ที่ไม่ได้อยากมีแฟนก็จะเป็นเพื่อนกันไป แต่ก็อยู่ด้วยกันแบบเข้าใจ มีความรู้สึก ลึกซึ้งที่ เหมือนครอบครัวเหมือนเชื่อมโยงกันอยู่ลึกๆ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเป็นครอบครัวเดียวกัน คุณก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเพื่อนกันในเส้นทางนี้อะค่ะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้น หวานหรือถึงขั้นที่จะต้อง ประคองกันในความรักมากนัก แต่มันเป็นความรักที่แฟร์ๆระหว่างคนสองคน แล้วมันเป็นความรักที่คุณรู้สึกเหมือน ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งแฟนได้ทั้งแม่แล้วก็คนที่จะเป็นเหมือน ครอบครัว เขาจะเป็นคนที่ชี้นำคุณเหมือนคุณแม่ได้ด้วย และเขาอาจจะ เป็นเหมือนลูกของคุณได้ด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่เด็กเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการรับอุปการะหรือการดูแลเด็กร่วมกันหรืออะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเด็กๆ ความบริสุทธิ์ความน่ารัก ความไร้เดียงสา และมันหมายถึงการกลับคืนมาของตัวตนในวัยเด็กของคุณเวลาที่อยู่กับคนคนนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนคุณกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง และคุณสบายใจที่จะอยู่ร่วมกัน และเขาเป็น คอมฟอร์ตโซน ให้กับคุณ เป็นพื้นที่ที่ คุณคิดถึงมันมานาน และมันมีความเกี่ยวข้องกับการเยียวยาและความสุขและการเกิดใหม่ในแง่มุมของตัวตนใหม่นะคะ มันเหมือนการเกิดเป็นตัวตนใหม่ขึ้นมาในช่วงเวลาหลังจากนี้ของคุณทั้งคู่ คุณกำลังเกิดใหม่และเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ละ มันจะมีความสุขง่ายขึ้น มีความหวังในเส้นทางของชีวิต และคุณเป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน เยียวยาซึ่งกันและกัน เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหรือ partner ทางจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง มันเป็นสัญญาณที่กำลังบอกว่าคนที่คุณรอคอยคนคนนั้นนะคะ เริ่มจะขยับ ขับเคลื่อนตัวเองเข้าสู่เป้าหมายที่แท้จริง และชีวิตที่ดีขึ้นและพลังงานที่ manifest พลังงานลบทิ้งไป และเขากำลังจะคู่ควรกับคุณ หรือกำลังจะกลับเข้ามาในช่วงเวลาที่ห่างกันไปเนิ่นนาน การรอคอยที่จะเจอกันเนี่ย มันไม่ได้รอที่ ความเสมอภาคอะค่ะ มันเหมือนเขาต้องไต่เต้าบางสิ่งบางอย่างเพื่อขึ้นมาให้ถึง จุดที่คุณยืนอยู่ เพราะว่าไพ่ราชินีดาบมีความสตรองและความแข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับอัศวินถ้วย และมันไม่ได้แปลว่าเขาแย่นะคะ เพียงแต่เมื่อเทียบกับคุณแล้วมันมีบางอย่างที่เขายัง ไม่เพียงพอในช่วงเวลานั้นๆ และเมื่อเขาได้รับการเยียวยาและมันกลายเป็นเหมือนเดอะสตาร์หรืออะไรสักอย่างที่เขาเฉิดฉายอะ คือเขาอาจจะเคยมองคุณเป็นดวงดาว แล้วเขาไม่สามารถคว้าคุณลงมา เพราะคุณหนักแน่น มั่นคงรากฐานแข็งแรงนะคะ มีความดุดัน แล้วก็น่ากลัวนิดๆที่เขาจะเข้าหา และหลังจากที่เขาเริ่มส่องแสงของตัวเองบ้าง และเริ่ม มีบางอย่างที่ทัดเทียมกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นฐานะทางครอบครัว หรือว่าการเงินการงาน หรือเขาแก้ไขอุปสรรคปัญหาของเขา และเติมเต็มตัวเองได้ มันจึงทำให้การเยียวยาของเขาผ่านพ้นไปแล้วเขาเริ่มเติบโตเพียงพอที่จะกลับมา หาคุณอีกครั้ง และพลังงานหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้ไปอะค่ะ มันอาจจะมีสัญญาณเตือนบางอย่างจากเลข Angel Number เลขนางฟ้า หรือเลขซ้ำๆ Synchronicity ที่กำลังบอกถึงการ Union หรือการกลับมาเจอกันของใครที่คุณโหยหามาเนิ่นนาน และการกลับมาของเขามันมีความมั่นใจ ความมั่นคง ความสง่างามกว่าครั้งก่อนๆที่เคยจากไป และขอให้คุณมั่นใจในเส้นทางหลังจากนี้นะคะ เพราะการ manifest กับความมั่นคงที่หน้าไพ่ขึ้น บางครั้งคุณมีความเคลือบแคลงใจ มีความสงสัย มีความกลัวในใจลึกๆ ที่เขาจะกลับมาว่ามันจะโอเคไหม หรือเขาจะเป็นเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า หรือมันจะแย่แบบคราวที่แล้วไหม ครั้งนี้กับครั้งที่แล้วมันไม่เหมือนกันนะคะ เพราะงั้น ต่อให้เขาแย่อีก มันก็ไม่ได้แย่เหมือนตัวตนเก่า เพราะมันเป็นคนละคนในช่วงเวลาคนละเวลา ดังนั้นคุณไม่ควรตัดสินเขาจากอดีตที่ผ่านไป เพราะมันบ่งบอกว่าเขาและคุณได้เติบโตมากขึ้น และคุณควรจะ ไว้วางใจตัวเองค่ะ เพราะว่าการไว้วางใจตัวเองเนี่ย ไม่ว่าใครจะเข้ามาทำดีหรือไม่ดีกับเรา เราจะเป็นคนที่ตัดสินว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปหรือเราจะจัดการยังไงกับความสัมพันธ์ ไม่ได้เกี่ยวกับอีกฝ่ายนะคะ เพราะงั้นเมื่อไหร่ที่คุณไว้วางใจตัวเองและคุณเชื่อว่าอำนาจอยู่ที่คุณเสมอในเส้นทางของชีวิตและการตัดสินใจ คุณจะไม่กังวลใจค่ะว่าเขาเข้ามาแล้วคุณจะติดแงกหรือเกิดปัญหาในชีวิต ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือ คุณต้องลองเปิดใจ ลองไว้วางใจสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ และมันอาจจะเป็นความหวานความโรแมนติกที่ยังไม่ได้รวดเร็วนัก จะเรียกว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบ partner ก่อนอะ คือไม่ได้เหมือนเข้ามาปั๊บชาร์จเลย เป็นแฟนกันเถอะ แต่งงานกันนะ มีลูกกันเลย <laughs> ยังไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นความเต่าๆสักหน่อย ช้าๆสักหน่อย มาจีบกัน มา flirt กัน ผ่านเพื่อนบ้าง อะไรบ้าง ผ่านสังคมรอบตัวบ้าง ลักษณะอาจจะไม่ได้เป็นโซเชียลซะทีเดียวนะ พลังงานเหมือนมีผู้คนรอบตัว มีคนรู้จัก มีการให้พ่อสื่อแม่ชักเข้ามา test ดูก่อน แล้วก็เป็นการจีบที่เป็นเรื่องเป็นราว เพียงแต่ความสัมพันธ์มันจะไปช้าๆค่ะ เหมือนจะเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความสุขกับ การได้จีบยังไงก็ไม่ติดสักที จีบเธอทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ย หรือไม่ก็อารมณ์แบบเพื่อนกันฉันรักเธอ แล้วก็มันมีหลายอย่างที่เหมือนคุณจะต้องสะสาง healing ความกลัวของคุณที่เคย มีความสัมพันธ์ที่ไม่น่ารักในอดีต มีความกลัวหรือความ สับสนย้อนแย้งในใจนะคะ กับคนเดิมๆที่เคยกลับไปกลับมากลับมากลับไป หรือเคยห่างหายกันไปด้วยความกลัวความกังวลใจไม่กล้าเข้ามาในความสัมพันธ์ และมันเป็นพลังงานของ LGBT ที่ค่อนข้างหนักแน่นค่ะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะที่เหมือน จะคบก็คบไม่ได้ จะอยู่ด้วยกันก็ ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน แต่เหมือนหลังจากนี้อะค่ะ มันมีบางอย่างที่เขาและคุณเคลียร์ตัวเอง แล้วก็เคลียร์ทัศนคติในการมองความสัมพันธ์ให้เปิดกว้างมากขึ้น และมันทำให้คุณสามารถที่จะ ไว้วางใจที่จะเริ่มจากการเป็นเพื่อน หรือการอยู่ในรูปแบบของการเป็นเพื่อนจริงๆ แต่ความรู้สึกหรืออะไรต่างๆที่มีให้แก่กันและกันเนี่ย มัน รู้กันอยู่2คนน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ทัชได้จากข้างในโดยที่ไม่ต้องสื่อสารในรูปแบบของกายภาพ เพราะว่าคุณรู้สึกได้ และมันคือความรู้สึกที่ คุณเคยปฏิเสธมันและคุณรอคอยและ มันนานเหลือเกินที่คุณไม่สามารถจะ รักคนอื่น ได้อีกแล้ว หรือคุณไม่สามารถจะรู้สึกกับใครได้เหมือนเขา สุดท้ายการกลับมาค่ะ มันจึงเป็นเหมือนการเกิดใหม่ในตัวตนเดิม เป็นเหมือนการมองโลกแบบใหม่ในตัวตนเดิมและคุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น และเขาเริ่ม พัฒนาตัวเองเพื่อคู่ควรและเท่าเทียมกับคุณมากขึ้น หรือบางครั้งอาจจะเป็นพลังงานที่กลับกันนะคะ คุณอาจจะพัฒนาตัวเองเพื่อคู่ควรกับเขา ซึ่งบางคนเป็นเหมือนเดอะสตาร์ที่เป็น แสงสว่างและเปล่งประกาย และมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเท่าเทียม แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะ การพัฒนามันจะ ก้าวกระโดด หรือมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันหนักแน่นมั่นคงในเส้นทางนี้มากขึ้น หนักแน่นมากขึ้นว่าคุณเลือกกันและกันในการเป็น partnership และการมีกันอยู่จับมือกันไว้ไม่ปล่อยกันไป แม้มันจะ ไม่ใช่แบบนิยามทางโลกหรือ เป็นรักเราที่ใครเขาไม่เคยเข้าใจ แม้แต่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เรารู้สึกมึนๆในความสัมพันธ์ แต่เราก็รักกันนะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นเพื่อนกันในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่คนอื่นมองเข้ามา แต่ว่าคุณรู้ว่าลึกๆคุณเป็นครอบครัวทางจิตวิญญาณ หรือคุณเป็นครอบครัวกันแล้วจากข้างใน และคุณรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้าน หรือการได้เจอใครสักคนที่คล้ายกันกับคุณ และคุณรู้สึกเหมือนคุณมีความน่ารัก ความ กุ๊กกิ๊ก ความโรแมนติก ปนๆกับความเป็นเพื่อนในเวลาเดียวกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์หรือการคืนดีกันนะคะ มันจะได้เริ่มต้นอีกครั้ง และเหมือนไพ่เขาขอให้คุณไว้วางใจในเส้นทางของคุณ และไว้วางใจการสร้างสรรค์ที่ มันเหนือกฎเกณฑ์หรือนิยามในรูปแบบนี้ และ อย่ามองในเรื่องของ ความต้องเป็นอะไรในอนาคตนะคะ เหมือนการที่คุณแยกจากกันไปเพราะคุณเอาแต่คิดเรื่องของโลกรอบตัวหรือว่าเส้นทางที่มันดูมืดแปดด้านหรือความไม่เท่าเทียมกันแต่เมื่อคุณวางในจุดนั้นได้มากขึ้นและคุณเติบโตมากขึ้น หลังจากนี้คุณจะอยู่ด้วยกันได้แต่ คุณจะต้องไว้วางใจและ ปล่อยความกลัวในอนาคตออกไปซะและเชื่อว่าการสร้างสรรค์ของคุณนั้นมันจะอยู่ด้วยกันไปได้เรื่อยๆและมันไม่ใช่อะไรที่ต้องกังวลหรือกลัวในความสัมพันธ์นี้ เพราะจะเป็นเพื่อนก็ได้จะเป็นครอบครัวก็ได้จะเป็นอะไรก็ได้แต่คุณจะเป็น partner กัน ในชีวิตและการมีเขาอยู่หรือการที่เขามีคุณอยู่มันจะ healing มันจะเยียวยาจิตใจอะค่ะ มันจะทำให้คุณมีความสุขมีความหวังมีความมั่นคงในจิตใจ และการอยู่ด้วยกันมันเหมือนเป็นการเสริมสร้างพลังงานจากข้างใน ดังนั้นการที่คุณจะอยู่ด้วยกันได้มันเหมือนคุณต้องโต้คลื่นกระแสโลกรอบตัวละ คุณวางเรื่องหนักๆที่คุณคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านลงไปบ้างเพื่อให้คุณสามารถถามไถ่ว่าตัวเองรู้สึกยังไงหรือให้ความรู้สึกของตัวเองได้ออกมาทำงาน ให้เวลากับการใคร่ครวญและ ยอมรับมันนะคะและ มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องรักกับคนที่จะมาเป็นสามีภรรยากันเท่านั้นบางครั้งความรักที่ มันข้ามภพข้ามชาติหรือเป็น อดีตชาติของคุณแต่ในชาตินี้เขาไม่ได้อยู่ในเพศสภาพหรือ ความเท่าเทียมกันทางฐานะในสังคม มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราจะรักกันแม้ไม่ได้ครองคู่ในทางกายภาพ แต่คุณเป็น soulmate อีกแบบหนึ่งที่เป็น partner กันได้ดูแลกันได้ให้ความรักแก่กันและกันได้ และเข้าอกเข้าใจช่วยเหลือเกื้อหนุนแม้ แต่ละคนจะมีคู่ของตัวเอง ดังนั้นความรักบางครั้งเนี่ยการที่เราวิ่งหนีมันน่ะมันอาจจะเหนื่อยกว่าการที่เรายอมรับมันและเปิดใจที่จะอยู่ด้วยกันแม้มันไม่ใช่ ความสัมพันธ์แบบ ทั่วไปที่สังคมจะเข้าใจ เพราะงั้นพลังงานของคุณดูเหนื่อยมากในช่วงแรกที่คุณพยายามวิ่งหนีหัวใจตัวเองหรือรู้สึกอ่อนด้อยเวลาที่อยู่กับเขาคนนั้น แต่หลังจากนี้คุณทั้งคู่จะเข้มแข็งและเติบโตมากขึ้น และมันจะเยียวยาในเส้นทางที่คุณอยู่ด้วยกันจนกว่าคุณจะสามารถปลดล็อกความกลัว และไว้วางใจเส้นทางชีวิตและเชื่อในการสร้างสรรค์ในความสัมพันธ์นี้นะคะมันจึงจะทำให้คุณกลับมาจับมือกันได้อีกครั้งในฐานะของเพื่อนหรือ partnership หรือหุ้นส่วนในชีวิต ที่ไม่ได้สำคัญเลยว่าคุณจะเป็นอะไรกันในทางสังคม หรือคุณจะเป็นอะไรกันในทาง ทะเบียนสมรสหรืออะไรที่เป็นสิ่งที่คนอื่นยอมรับหรือไม่ยอมรับ มันต้องเริ่มจากการที่เรายอมรับตัวเองก่อนค่ะ คนอื่นถึงจะยอมรับเรา และถึงแม้มันไม่ใช่ไทม์ไลน์ที่คุณจะได้ใช้ชีวิตในภพชาตินี้ด้วยกัน คุณจะยังเป็นเพื่อนกันได้ และคุณจะยังอยู่ด้วยกันได้เมื่อคุณวางเงื่อนไขและความรู้สึก กังวลใจกับ โลกรอบตัว เมื่อคุณหนักแน่นมั่นคงและ ไว้วางใจ คุณจะสามารถมีความสุขได้แม้มันไม่ได้เป็นแบบที่โลกนี้นิยามไว้ และมันเป็นพลังงานเดียวกันทั้งหมดแม้คุณจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงก็ตามทีค่ะ มันมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า มันยังไม่ปลอดภัยและคุณยังกังวลใจ แต่หลังจากนี้มันจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อคุณหนักแน่นและชัดเจนกับตัวเองนะคะ และใครที่ยังรู้สึกสับสนเกินกว่าจะสามารถหนักแน่นและชัดเจนกับตัวเองได้ เราแนะนำให้เข้ามาโคชชิ่งส่วนตัวค่ะ การโค้ชจะช่วยทำให้คุณแกะประเด็นที่ปิดกั้นตัวเอง เพื่อทำให้คุณเข้าใจว่า เงื่อนไขของคุณคืออะไร และควรจะแก้ปมประเด็นอันไหนกันแน่ เพื่อจะทำให้คุณโฟล์กับชีวิตมากขึ้นนะคะ และแน่นอนว่าคลิปนี้ค่ะ ใครที่รอคอยเพื่อนแท้คุณจะได้เจอ ใครที่รอคอยคนที่เป็นเหมือน partnership ทางจิตวิญญาณคุณจะได้เจอ และใครที่รอคอยคนที่เป็นเหมือนครอบครัว ที่คุณรู้สึกอย่างลึกซึ้งจริงๆ ไม่ใช่แค่เปลือกของคำว่าครอบครัวแบบกายภาพ คุณจะได้เจอกับเขา The one ที่คุณตามหา หรือคนเก่าที่คุณรอคอย แล้ววันนี้มันถึงเวลาที่คุณปลดล็อกความกลัวแล้ว ถ้าคุณกล้าที่จะก้าวขาเข้าไปหาเขาในความสัมพันธ์ ไม่ว่ามันจะเป็นนิยามไหนๆ คุณจะได้รับความสัมพันธ์ที่ดีและ partnership ที่ดีคนหนึ่ง และมันจะเติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงค่ะ เป็นกำลังใจให้ในเส้นทางนี้นะคะ เพราะว่าบล็อกของคุณไม่ใช่เพราะคุณไม่รักกัน แต่เป็นเพราะบล็อกของความกลัวและความกังวลใจในความแตกต่าง ดังนั้นเมื่อคุณก้าวข้ามบล็อกและความกลัวไปสู่หัวใจของคุณและความจริงจากภายใน มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นอะไรในความสัมพันธ์ แต่คุณรู้ว่าคุณรู้สึกยังไง แค่นั้นก็เพียงพอที่จะอยู่ด้วยกันแบบสงบใจได้ค่ะ คุณแค่ยอมรับสิ่งที่คุณรู้สึกและอยู่กับความเป็นจริงที่ คุณสามารถเป็นได้ทางกายภาพ และไว้วางใจว่ามันจะไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวลใจ ไว้วางใจตัวของคุณเองค่ะว่าคุณจะเอาตัวรอดได้ในเส้นทางนี้และไว้วางใจเส้นทางของชีวิตคุณที่จะเติบโตหลังจากนี้ว่าคุณจะสร้างสรรค์ให้มันงอกงามได้เสมอ และคุณกำลังจะเปลี่ยนเป็นคนที่สามารถ มีความสุข เยียวยาตัวเองและอยู่เคียงข้างกับ partner ของคุณได้ ดังนั้นพลังงานเนี่ยมันมีความเป็นเพศสภาพที่หลากหลายและจุดติดที่หลากหลายนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็คือการปฏิเสธตัวเอง ปฏิเสธหัวใจตัวเอง ปฏิเสธคนคนนั้น พอบล็อกความกลัวบางอย่างและความแตกต่างในทางของสังคมฐานะ อายุเพศสภาพ blah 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 ที่คุณเป็น แต่เมื่อคุณและเขางอกงามมากขึ้น มั่นคงมากขึ้น คุณจะชัดเจนในเสียงของหัวใจค่ะ และเรารู้ว่ามีหลายคนที่ชัดอยู่แล้วในคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ คุณชัดอยู่แล้วว่าคุณรู้สึกยังไง เพียงแค่คุณยัง create ไม่ออกว่าจะอยู่ด้วยกันยังไงให้มัน โอเคในความสัมพันธ์กับภาพลักษณ์ ดังนั้นสิ่งที่เสียงในใจชัดเจนนะคะ มันจะทำให้คุณสามารถไว้วางใจที่จะอยู่ร่วมกันได้แม้คุณจะยังหาคำตอบในเรื่องของการจัดการความสัมพันธ์หรือภาพลักษณ์ไม่เจอนะคะ แต่ในสักวันหนึ่งมันจะเจอค่ะ และเราเชื่อว่าคุณมีจิตใจที่เหมือนกันและความรู้สึกที่ตรงกันและ ความปรารถนาที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่ออีกฝ่ายและเพื่อตัวคุณเอง ดังนั้นความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณไม่มองมันในเรื่องของความกลัวกับความแตกต่างมากนัก คุณจะรู้สึกว่าคุณโชคดีที่คุณ ได้กัลยาณมิตร ได้ครอบครัว ได้เพื่อนแท้ ได้ partner ทางจิตวิญญาณ ได้คนที่คุณหามานานและ หลายคนไม่สามารถเจอคนแบบนี้เหมือนที่คุณเจอได้ ดังนั้นใช้โชคชะตาของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่ามองแต่ความกลัวแต่ให้มองโอกาสและสิ่งที่คุณได้รับจากประสบการณ์ชีวิตในสิ่งที่คุณเจอ และขอให้ความสัมพันธ์นี้ success ในรูปแบบที่เหมาะกับคุณในเร็ววันนะคะ และอย่าลืมเปิดรับพลังงานด้วยการ Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก่กันนะคะ ส่วนใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณชาวแสงทวินเฟลม สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเข้าไปรับฟังข้อมูลพิเศษที่เราใส่เอาไว้ในคลิปพิเศษสำหรับสมาชิก Channel นะคะ และถ้าหากคุณรู้สึกว่าเส้นทางของคุณเป็นเรื่องราวของชาวแสงอะค่ะ ขอให้คุณสนใจและใส่ใจในเรื่องของจิตวิญญาณและขอให้คุณก้าวเดินในเส้นทางของคุณอย่างหนักแน่นมั่นคงและไว้วางใจชีวิตค่ะ ชีวิตจะสอนตัวเรา ในรูปแบบที่เหมาะสมกับไทม์ไลน์ของเราในช่วงเวลานั้นๆนะคะ เพราะงั้น การเจอคลิปนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เพราะมันจะมีลิงก์บางอย่างในใจของเราที่แสวงหาคำตอบในสิ่งที่เราอยากรู้และ คุณจะเจอคำตอบนั้น ผ่านโลกรอบตัวของคุณ ผ่านคนรอบข้างของคุณ และผ่านทุกสิ่งที่คุณ พบเจอในชีวิต ขอให้คุณเชื่อในความไม่บังเอิญของชีวิตนะคะ แล้วคุณจะพบคำตอบในทุกๆคำถามค่ะ และขอให้คุณเชื่อในไทม์ไลน์การเติบโตของตัวคุณเองค่ะ เพราะความเป็นจริงของคุณนั้นมันไม่มีอะไรที่ปิดกั้นคุณไว้นอกจากความคิดของคุณ และทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณเมื่อคุณพร้อมที่จะรับมัน ขอให้เปิดใจเชื่อนะคะ และคุณจะได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังทุกกำลังใจทุกการสมัครสมาชิกและการสนับสนุน Channel นะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ